ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับแก๊งของเล่น โอ้โห วันนี้มารีวิวนอกสถานที่กันอีกแล้ว ของเล่นใส่ถ่านมีอะไรกันบ้างเอ่ย ตัวนี้เจ้าหมาตำรวจ ห้องเดี๋ยวมาเปิดกันเลยดีกว่านะคะ นี่ โอ้ว้าว เดินในหญ้าได้ด้วย โอ้โห ว้าว ไหนมาเดินในนี้ดิ อุ้ยเดินไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวมาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป bye bye เจ้าหมาน้อย นอนรอ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าแม่เป็ดดีกว่า นี่ โอ้โห แม่เป็ดเอียงเอียง ได้หรือเปล่า โอ้ ไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปดีกว่ามาดูเจ้าคอกโคได นี่คอกโคไดตัวใหญ่ของเรา นี่เดินมาในกระเบื้องเรียบร้อย โอ้โห ว้าวคอกโคไดติดติด โอ้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ โอ้เราคอกโคไดมาหาเราแล้วทุกคน อ้าปากอย่างใหญ่เลย โอ้จะงับเราไหม เอ้ยโอ้ยทุกคนคอกโคไดกัดนิ้วเราไปแล้ว โอเคค่ะทุกคน เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย